ที่ พระเดชพระคุณได้ตรัส แล้วก็พระเจ้าพระสงฆ์ ที่มาอยู่ปริวาส ก็หาได้ยาก บางรูปบางองค์ อยากไปเข้าปริวาสได้โอกาสบ่ให้ก็ไปบ่ได้ บางรูปบางองค์อยากไป แต่ว่า หาสถานที่บ่ได้ ก็ไปบ่ได้ บางรูปบางองค์ อยากไป เข้าปริวาสแต่บ่มีผู้อยู่วัดให้ก็ไปบ่ได้ วันนี้ที่ท่าน ทั้งหลาย ได้มา เข้าปริวาส ถือว่าเป็นจริยาวัตรที่งดงาม มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอพระเหตุพระธรรม ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี โยม แล้วก็ ญาติโยม ผู้ที่มา ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ พวกเจ้าได้มาอยู่กันได้ พวกเจ้าไม่เป็นธรรมดาเด้ คนที่มาปฏิบัติธรรมได้ไม่เป็นธรรมดา คนที่มาใส่บาตรได้ แล้วก็เอามือที่เราถือตกปากไปได้ ไปข้ามดินเนี่ย ไปข้ามดินเนี่ยแล้วก็จะคุณลุงได้เนี่ย ลุกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ไปวัดหลวงพ่อนะแล้วเฝ้าเออพนัน ปากถือดินเห็นผู้ขาเสร็จสักพัก เสร็จใส่บอกว่า แล้วก็รวบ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 ถุงปากก็เลยมันเส้นดาบนี่ไง ก็ตัวปากมันเส้นดาบนี่ เออก็เส้นดาบแต่จะเขาใส่ พระมันมีขั้นสีเมา เอาไม่ได้เอาที่เจ้าสบายใจ อืม บาอยู่ใส่บาตร คนคนทุกคนอยากอ่านลูกขึ้นอย่างนี้เด้ ลองลองดูดีเบิ่งเด้อ ลูกซื้อเสียซื้อผ้ามาให้ ซื้อสอยซื้อแหวนมาให้ เพิ่นบ่อยากจู้ซื้อเด้เพิ่นอยากอ้างลูก ย่างท่าบ้านเขาก็ถามก็ตอบ เนี่ยเท่านี้บ่คุณนางมันซื้อสอยมาให้ข่อยจะว่ามันบ่ ซื้อเสียมันคือบ่พูดเด้อถามมีคือกัน อยากอ้างลูกว่าลูกส่งป่ามาให้ ก็เลยอยากอ้าง ถึงเที่ยวมา ถึงเบา เปิดผาออกเขาออกก็ชื่อว่าสิได้ใช้มาทัน